จบที่หลินก็ไม่ใช่ว่าจบทีเดียวนะฮะเราก็ต้องดูเป็นระยะระยะไปแต่ตอนนี้ต้องยอมว่าจบที่หลิน ต้องยอมว่าจบที่หลิน อย่างน้อยก็มีพรีเซนเตอร์อะ เป็นนางเอกคู่กับเข้ม อะ มีซิทคอมมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จบที่หลินนะก็ต้องยอมรับสมองมันดี ฉลาด รู้กินรู้อยู่ อยากเห็นน้องหลินเล่นซีรีส์ได้ครับหลินได้อยู่แล้ว ก็นี่ไงเข้มก็ได้ซีรีส์ก็ได้ หลินกำลังมีงานติดต่อมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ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 ยาวๆไป จ๊าบดื้อไหม จ๊าบเป็นคนมึนฮะ เป็นคนแบบ character ไม่ขาด เป็นคนมึน เป็นคนมึนผมไปขายงานผมไปขายของกับจ๊าบแล้วผมจะเวียนหัว เพราะว่าจ๊าบจะพูดอะไรงุ้งงิ้งอยู่ในลำคอแล้วแบบฟันไม่ขาด เทคนิคไม่เป็น ถ้าในคณะนี้ก็ต้องยอมรับว่าหลินดีที่สุด ถ้าในปีปัจจุบันเนี่ยนะหลินดีที่สุด ส่วนยูเฟิร์น ยังหาความโดดเด่นเรื่องอื่นไม่เจอนอกจากความสวย เวลาแบบจะเข้าวงการมันต้องหาอะไรสักอย่างสองอย่างสแน็คผมก็เอาไปให้ช่องวันแล้วนะเดี๋ยวผมจะไปทวงสัญญา ผมอยากได้ละครแบบละครเพลงละครบ้านๆ นะฮะมะปรางมะปรางกับยุวเฟิร์นคล้ายๆกัน แต่ว่ายุวเฟิร์นในเวอร์ชั่น สวย หวานมะปราง comedy ตะลึงตึงตึงปราด้าเป็นอีกคนที่น่าสนใจ เพราะว่าเนื้อแท้ดีประสบการณ์เยอะ นะฮะแล้วก็ ความสามารถมี ผมส่งพราด้าไป cast น่าจะได้นะครับ น่าจะได้ <coughs> เหมยมีความ